สุดจะทน จองกุก BTS โพสต์เดือด หลังถูกแฟนคลับส่งอาหารให้ถึงบ้าน กลายเป็นเรื่องที่ไอดอลหนุ่มต้องหัวร้อนอย่างหนักทีเดียวค่ะสำหรับจอนจองกุก BTS ไอดอลบอยกรุ๊ปสัญชาติเกาหลีใต้ที่โด่งดังไปทั่วโลก ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรไปที่ไหน ก็มักจะถูกจับตามองและมีแฟนคลับอยู่ทั่วทุกมุมโลกจริงๆ แต่ยิ่งมีแฟนคลับเยอะมากเท่าไหร่ การเข้าถึงตัวศิลปินก็เป็นเรื่องยากมากขึ้นเท่านั้น เลยทำให้หลายคนนั้นต้องลงทุนทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ใกล้ชิดกับศิลปินที่รักมากที่สุด ไม่เว้นแม้กระทั่งการลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของศิลปิน เพื่อให้ได้โมเมนต์ที่น่าประทับใจ หรือพฤติกรรมที่กล่าวมานี้มักจะถูกเรียกว่าซาแซงแฟนนั่นเอง อย่างล่าสุดเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมา ไอดอลหนุ่มจองกุก BTS ก็ไม่ไหวต้องออกมาโพสต์เตือนเหล่าแฟนคลับคลั่งรักกลุ่มหนึ่งที่ลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของเขาด้วยการส่งอาหารมาให้ถึงที่บ้าน โดยจองกุกนั้นได้โพสต์ข้อความรายยาวผ่านแอปพลิเคชัน Weverse แบบสุดจะทน โดยได้ระบุข้อความว่าอย่าสั่งอาหารมาส่งที่บ้านผมอีก ถึงจะส่งมาให้แต่ผมก็ไม่กิน ขอบคุณที่ส่งมาให้ แต่ผมกินของผมอย่างดีแล้ว คุณควรสั่งไว้กินเองเถอะ แต่ถ้าครั้งต่อไปยังส่งมาอีก ผมจะเช็ครายละเอียดจากใบเสร็จและดำเนินการ เพราะฉะนั้นช่วยหยุดได้แล้วครับ ซึ่งหลังจากที่ไอดอลหนุ่มได้โพสต์ข้อความนี้ไปเหล่าอาร์มี่ต่างก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์ที่หนุ่มจองกุกเจอ โดยมองว่าการส่งอาหารให้ศิลปินนั้นเป็นการคุกคามอย่างหนึ่ง เพราะไม่มีใครรู้ได้เลยว่าในอาหารเหล่านั้นมีอะไรบ้าง และจะปลอดภัยต่อจองกุกหรือไม่ อีกทั้งยังทราบที่อยู่ซึ่งเป็นข้อมูลส่วนตัวของศิลปินอีกด้วย เรื่องนี้จึงทำให้เหล่าอาร์มี่กังวลใจเป็นอย่างมากทีเดียว และนี่ไม่ใช่แค่ครั้งแรกที่หนุ่มจองกุกเจอเหตุการณ์เช่นนี้จากซาแซงแฟน พอเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เขาก็เคยออกมาเล่าเหตุการณ์หนึ่ง ในช่วงที่เจ้าตัวไปสถานที่ต่างๆ เวลาคิดถึงอาร์มี่ก็จะมาไลฟ์สดพูดคุยกัน หรือแม้กระทั่งไปฟิตเนสก็อยากจะไลฟ์สดให้แฟนๆได้เห็นกิจวัตรประจำวัน แต่การที่มีแฟนคลับตามไปถึงฟิตเนสนั้นเป็นเรื่องที่ลำบากมาก เพราะตนก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งเรื่องนี้ยังได้มีการถูกแชร์ออกไปทั่วโลกออนไลน์ และมีเหล่าแฟนคลับเข้ามาต่อว่าเหล่าซาแซงแฟนกลุ่มนั้นอย่างมากมายทีเดียว โดยบางรายได้กล่าวว่าพวกเขาคือซาแซงแฟนที่ไม่ใช่อาร์มี่ เพราะอาร์มี่ตัวจริงจะแกล้งทำเป็นไม่เห็นบางท่านซาแซงไม่ใช่แฟนคลับ เขาพูดถึงซาแซงได้สุภาพมากๆ เขาต้องอดทนกับสิ่งที่พวกคุณทำขนาดไหนถึงได้พูดออกมาแบบนี้ รวมไปถึงความคิดเห็นจากแฟนคลับชาวไทย ที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเหตุการณ์ล่าสุดอย่างมากมาย อาทิเราว่าอันนี้เกินไปจริงๆ บ้านคือพื้นที่ส่วนตัวของเขา ศิลปินก็คนเหมือนกัน ถึงเป็นแฟนคลับก็ไม่ควรเข้าไปลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของเขา ถ้าคุณรักเขาเป็นแฟนคลับเขาจริงๆ ก็ไม่ควรทำแบบนี้นะ น้องโดนอะไรแบบนี้กี่รอบแล้ว และคือต้องสุดขนาดไหนถึงออกมาบอกขนาดนี้ ติ่งมานานจนถึงจุดนี้แล้วสินะ คือเป็นแฟนคลับก็อยู่ในที่ของเราพอแล้วไหม พวกซาแซงนิสัยไม่ดี ปล่อยเขาใช้ชีวิตบ้างเถอะ